สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพบกับ Grand BBQ Angus นะครับ ซึ่งเป็นเบอร์เกอร์ใหม่ของ McDonald's ตัวขนมปังเนี่ยจะนุ่มแล้วก็หอมเป็นพิเศษนะครับ แล้วก็ตัวเนื้อเนี่ยจะหนามาก เพราะใช้เนื้อถึง หนึ่งร้อยสี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยห้าสิบห้า กรัมนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะพิเศษกว่าที่มันมีซอสบาร์บีคิวด้วย แล้วก็ใส่เครื่องมาเต็มเลยนะครับ ที่เห็นเลย ขนมปังก็จะนุ่มมาก แล้วก็หนานะครับ ซึ่งเจ้า Grand BBQ Angus ตัวนี้นะครับ จะพิเศษกว่าอันอื่นคือมีผักกาดแก้วจากโครงการหลวงนะครับ น่ากินมาก แล้วก็เป็นซอสบาร์บีคิวด้วยนะครับ ตอนนี้คือกลิ่นหอมมากเลย น่ากินทีเดียว เจ้า Grand BBQ Angus ตัวนี้เนี่ยครับ ราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทแล้ว เรายังสามารถซื้อเป็นชุดพร้อมเฟรนช์ fries แล้วก็โค้กนะครับ ในราคา สองร้อยสามสิบเก้า บาทนะครับสำหรับตัวนี้ ซึ่งมีขนาดที่เรียกว่าอิ่มทีเดียว ถ้าซัดทีเดียวก็คุ้มอยู่ เอาอิ่มนะ ถ้าเอาอิ่มนี่ก็ว่าใช้ได้เลย ถัดมาตัวนี้จะเป็นสำหรับสายคนที่ชอบเบอร์เกอร์คลาสสิกนะครับ Classic Bacon Angus นะครับ ซึ่งจะประกอบด้วยเนื้อนะครับ ชิ้นใหญ่ๆเลย แล้วก็ Bacon นะครับ แต่จะต่างกับตัว Grand Barbecue ก็ตรงที่เป็นซอสคลาสสิกนะครับ แล้วก็มีแตงกวาดองมาแทนผักกาดแก้วนะครับ เป็นสไตล์ Hamburger คลาสสิกของแมคโดนัลด์เลยที่ว่าอร่อยที่แตงกวาดองนะครับ ชุดนี้ก็ราคาเดียวกันที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทนะครับ ถ้าซื้อเป็นชิ้น ถ้าซื้อเป็นชุดก็ตกอยู่ที่ สองร้อยสามสิบเก้า บาทเช่นกัน ก็จะมาพร้อมเฟรนช์ fries นะครับ แล้วก็โค้กนะครับ สิบหก ออนซ์ ก็เรียกว่ากินเอาอิ่มเหมือนกันนะครับ สองร้อยสามสิบเก้า บาทก็อิ่มไปมื้อเดียวก็จบเลย เดี๋ยวเรามาลองกินกันดูดีกว่านะ ตัวนี้จะเป็น Grand Barbecue นะครับ ซึ่งดูชิ้นใหญ่น่ากินเลยทีเดียว อื้อหือ ขนมปังเนี่ยจะหอมเนยมาก แล้วตัว Bacon เนี่ยจะกรอบนะครับ ตัวเนื้อก็จะนุ่ม แล้วก็มีความหอม สะใจมากเลยดูดิ ดูขนาดเนื้อ อื้อหือ หนาไหม อื้อหือ ชิ้นมันใหญ่มากเลยนะ ดูจากรูปเมื่อกี้ตอนแรกคิดว่าแบบ เหมือนมันเทียบกับมือผม มือผมมันเป็นเหมือนใหญ่ใช่ไหม ทำให้ขนมปังดูเล็ก แต่พอกินจริงอ่ะ มันเยอะมากเลยนะ อร่อยครับ เยี่ยมเลย เนื้อฉ่ำสะใจมาก